สวัสดี ฉันคือเจ้าชายกบ ฉันจะมาที่ฟาร์มแห่งนี้ เพราะจะมาให้เจ้าหญิงที่นี่ มาจูมพิษให้ฉันกลับกลายเป็นเจ้าชายเหมือนเดิม
เดี๋ยวฉันไปตามให้นะ มาแล้วจ้า ไหนจ๊ะ เจ้าชายที่จะให้ยายจุมพิษน่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Hay Day ฟาร์มสุขบนมือถือนั่นเองนะคะวู้ฮู้เกมนี้นะคะก็เป็นเกมทำฟาร์มนะคะ ภาพสวยมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเล่นกันนะคะ พี่ขวัญก็จะมาบอกว่าตอนนี้นะคะ Hay Day มีอัปเดตเวอร์ชันภาษาไทยแล้วนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนยังเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ ก็ทำตามพี่ขวัญได้เลยนะคะ ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ กดรูปเฟืองนะคะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะคะ กดที่ภาษาได้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบนี้เลยนะคะ ง่ายดายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวเกมของเราก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะ ลูกค้านะคะ กดดูซิว่าไงมีของขายไหม นี่นะคะก็จะมีได้เลยก็คือทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ มาดูที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีร้านค้าเห็นไหมทุกอย่างนะคะ ในช็อปก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะ ก็น่าจะสะดวกสบายสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีภาษาไทยรองรับแล้วดีมากๆเลยนะ โอ้ยฉันเดินไม่ได้เลยเนี่ย เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ เป็นไงล่ะ กินเยอะจนอ้วนแล้วเดินไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ยก็อาหารที่นี่มันอร่อยนี่ เดี๋ยวรอเจ้าของฟาร์มมารีดเบคอนออกจากตัวนายก่อน นายถึงจะเดินได้น่ะ มารีดเบคอนหน่อยครับ ได้ยินเสียงอะไรแว่วๆอ่ะ อ๋อ เจ้าหมูประท้วงนะคะ ดูสิ ตอนนี้มันอ้วนพรีหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีดเบคอนออกมาก่อนนะ นี่แน่ อุ้ย เข้าสปาเรียบร้อย <laughs> ทำไมออกมาผอมกระหล่องแบบนี้ล่ะเฮ้ย ฉันหิวแล้วขออาหารหน่อย อุ้ยน่ารักอ่ะ ชอบหมูจังเลย อ่ะ กินไป ตอนนี้นะคะ หมูก็อ้วนพีแล้วนะคะ นี่ดูสิ ดูดิ อ้วนจนเดินไม่ได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ พี่ขวัญชอบสัตว์ในเกมนี้มากๆเลยนะ มันดูแบบน่ารักอ่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ เป็นพวกอาหารของสัตว์นั่นเองเนาะ อ่า เดี๋ยวทำอาหารไก่นะคะ แล้วก็อาหารวัว เฮ้ย ไม่มีของน่ะ ไหนมาดูตรงนี้ซิ มีถั่วไหม เราไม่ได้ปลูกถั่วค่ะ อ๋อ นี่ไง ปลูกถั่วไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เราปลูกถั่วเหลืองไปแล้วนะคะ แล้วก็ปลูกอะไรอีกดี เออ แครอทก็ได้นะคะ รู้สึกตอนนี้แครอทเราน้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปลูกข้าวโพดด้วย นี่แน่ อุ๊ย เก็บฝ้ายก่อนแป๊บนึงนะ นี่ค่ะ เก็บผลผลิตนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอปลูกดอกอันนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ อุ๊ย ปลูกเยอะมาก แล้วก็ปลูกฟักทองไปด้วยค่ะ พร้อมกับเราต้องปลูกอ้อยด้วยค่ะ นี่ ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันมีถั่วมาทำให้แล้วล่ะ อาหารวัว โอเค อาหารวัว เรียบร้อยค่ะ <laughs> หิวเหรอเจ้าหมู เอาอาหารไปกิน นี่ไง หมูน่ารักอะดูดิ ขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อย คือแบบดูน่ารักมากๆเลยนะคะ แบบอ้าปากแล้วก็แบบชี้ๆที่ปากตัวเองอะ <laughs> น่ารักอะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเก็บนมวัวกันดีกว่านะคะ นี่ วัวก็แบบว่า พร้อมจะให้นมแล้วครับผม อ่า ตอนนี้ไม่มีอาหารวัวเหรอ โอ้ my god ตอนนี้โรงนาเราเต็มแล้วอะ <laughs> โรงนาเต็มทำไงอะ ขยายแป๊บได้ไหม โอเค เพิ่มความจุนะคะ ต้องใช้หลายอย่างมากๆเลยนะเนี่ย โอ้ ต้องใช้น็อตนะคะ แล้วก็ต้องใช้เทปอีกนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยมีเลยนะคะ ของเต็มนะคะ ทำยังไงดี อ๋อ มาที่ร้านริมทางของ KNcrazy ได้เลยนะคะ แล้วก็มาขายของกันนะคะ ของจะได้ไม่เต็มนะ โอ้โห สมควรเต็มนะคะ มีทั้งนม มีทั้งเบคอนแบบเยอะมากๆเลยนะ เออ เดี๋ยวเราใช้ขวานก่อนก็ได้นะ เอาขวานไปตัดต้นไม้เล็กๆนะคะ นี่ตัดต้นไม้ไป เคลียร์พื้นที่ด้วย อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะขายอะไรดีอะ ขายเบคอนหน่อยไหม อ่า ขายสักห้าอันนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่แพงที่สุดนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ห้าอันสองร้อยห้าสิบ โคตรจะแพงเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามีคนซื้อเราก็ดีใจนะคะ
แบ๊ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ทำไมขนมันถึงได้ยาวปกคลุมตาฉันแบบนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันที
วู้ ตอนนี้มีคนซื้อของของเราไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะคะ โห ร้านริมทางนี่บอกเลยว่าขายของดีมากๆเลยนะคะ
ใครก็ได้ช่วยฉันที
เอ๊ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครอีกแล้วอะ ใครบ่นอะไรอีกแล้วอะ โอ้ น้องแกะนะคะ น้องแกะบ่นแล้วค่ะ ตอนนี้ขนยาวฟรุ้งฟริ้งมากๆเลยนะคะ ตัดขนแกะแป๊บ <laughs> ทำไมผอมกระหล่องแบบนี้ล่ะ โอ้ยหนาวจุง ขอขนหน่อย <laughs> โอ้ยน่ารักอะ แกะก็น่ารัก หมูก็น่ารัก โอ้ยวัวก็น่ารักนะคะ น่ารักทุกตัวหมดเลยนะคะ โอ้ยตอนนี้อาหารแกะพี่ขวัญไม่มีนะคะ ต้องทำอาหารแกะด้วยแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาอาหารไก่ออกมาก่อน แล้วก็ใส่อาหารแกะเข้าไปนะคะ นี่ผลิตอาหารแกะด้วย อ่า น้องไก่ตอนนี้ก็ออกไข่พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเต็มแป๊บนึงนะ พี่ขออนุญาตขายของก่อนแล้วกันนะคะ ขายไข่ไก่แล้วกันนะคะ ขายแค่ห้าสิบแล้วกันนะอะนี่ลดราคาสุดๆเลยนะเนี่ย ขายแค่ห้าสิบเองอะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะขายเออ นี่แล้วกันนะคะ นมนะคะ นมขายประมาณห้านะคะ แล้วก็เป็นราคาที่แพงที่สุดนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ นี่แน่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอานมนะคะ มาผลิตพวกชีสนะคะ แล้วก็เนยด้วยอะทำชีสแล้วก็เนยไปนะคะ โอเค เรามาเก็บไข่ไก่กันเลยดีกว่านะคะ นี่เก็บไข่ไก่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แล้วดูไก่นอนดิ ท้องสั่นนะคะ เอ้ย ฉันอยากกินอาหารแล้ว ขออาหารหน่อย ท้องสั่นไปหมดเลยเนี่ย <laughs> อ่ะ เอาอาหารไปกินเจ้าไก่น้อย นี่ มา เราเก็บไข่ก่อนนะคะ โอ้ย มีโบนัสด้วย ได้ตะปูมาใช่ไหม ได้มาเพื่ออัปเกรดนั่นเองนะคะ ก็ ก็ดีงามนะ โอ้ ตอนนี้แบบบอกเลยว่าความเต็มก็ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้ต้องอัปเกรดแล้วนะคะ เพราะว่าของเราเยอะมากๆเลยดูสิ โอ้เยอะมากอะ พอมีภาษาไทยนะคะ ก็สะดวกสบายในการเล่นมากๆเลยเนาะ ดูสิ ไหนดูลูกค้าสิคะ ต้องการอะไร
สวัสดีค่ะ หนูมาซื้อของให้ยายค่ะ
โอ้ โอเค อะอะ ขายไปเลยนะคะ ร้อยสามสิบเองอะแฮมเบอร์เกอร์ อ๋อ ฝ้ายเหรอ อะ มีมี ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าของเราก็ซื้อของไปหมดแล้ว เดี๋ยวขอทำแฮมเบอร์เกอร์อีกได้ไหม ต้องการขนมปังเหรอ นี่แน่ เก็บขนมปังมานะคะ แล้วก็ทำเบอร์เกอร์อีกสักหนึ่งอันนะคะ แล้วอันนี้เราจะทำขนมปังไว้แล้วกันเนาะ นี่ทำขนมปังไว้นะคะ เฮ้ย พายฟักทองได้แล้วนะคะ เราจะอบอะไรอีก พายแครอท พายฟักทอง อันนี้พายเบคอนทำไม่ได้แล้วค่ะ เต็ม <laughs> ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนขยายนะคะ จะเปิดเมื่อถึงเลเวลยี่สิบสองนั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่ขวัญเลเวลยี่สิบอยู่เลยนะคะ สงสัยนะคะ พี่ขวัญต้องเก็บเลเวลถึงเลเวลยี่สิบสองนะคะ เพื่อที่จะมาขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองเนาะ เฮ้ย อีกสองเลเวลนะคะ เราถึงจะได้ขยายฟาร์มเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ
ขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อย แบ้ หนาวจุง
ตอนนี้นะคะ สัตว์ในฟาร์มก็ประท้วงกันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าหิวข้าวกันหมดแล้วนะคะ โอ้ my god อาหารมันผลิตไม่ทันนะพวกเธอ อะ นี่นะคะ เร่งมาเลยค่ะ โอเค เราก็จะมาให้อาหารกันเนาะ เอาไปเจ้าวัว หิวใช่ไหม เอาไปกิน อ๋อ พวกแกยังไม่ได้เก็บนมใช่ไหม โอเค โอเค เอาไป เอาไป เจ้าหมู เอ้ย ฉันลืมทำอาหารเจ้าหมูไปได้ไงเนี่ย นี่นะคะ อาหารเจ้าหมู นี่ค่ะ โอเคมาแล้ว อ่า เจ้าหมูกินไป น้องแกะน่าสงสารมากๆเลยนะคะ หนาว หนาวสั่น <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ สัตว์ในฟาร์มก็กินอิ่มอุดมสมบูรณ์กันหมดแล้วนะคะ ไม่มีใครประท้วงกันแล้วนะ ไม่มีใครแล้วนะ โอ้ยจะมีน้องไก่ตัวหนึ่งนะคะ ที่ประท้วงอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาทำอาหารสัตว์ไว้ก่อนแล้วกันนะคะ นี่นะคะ อาหารไก่ อ้าว ข้าวหมดนะคะ โอ้ my god เดี๋ยวเรามากดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาดูนะคะ ว่ามีใครขายอะไรกันบ้างเนาะ ข้าว ฉันอยากได้ข้าว โอ้ย ขายแค่สิบเองเหรอ ถูกมาก ไหนดูซิมีใครขายถูกกว่านี้ไหม เฮ้ย นี่ขายแพงอ่ะ เฮ้ย ขายแค่สาม ถือว่าถูกมาก ซื้อเลยค่ะ ซื้อข้าวมา เออ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ พอแล้ว <laughs> กลับบ้านนะคะ แล้วก็มาผลิตอาหารสัตว์กันต่อนะคะ นี่ค่ะ อาหารไก่แล้วก็อาหารวัว โอ้ย ถั่วก็ไม่มีอีกแล้ว ถั่วหมดทำยังไงดี มีใครขายถั่วไหม มีถั่วไหมจ๊ะ ฉันต้องการถั่ว ไม่มีใครขายถั่วเลยเหรอคะ ลืมผมไปแล้วเหรอครับ ผมหาทุกอย่างที่คุณอยากได้หมดเลยนะ เออ ลืมไปแล้วจ้ะหนู เฮ้ย ฉันต้องการถั่วนะ นายไปหาถั่วมาฉันหน่อยสิ โอเค ตรงนี้เราจะปลูกอะไรดี ปลูก เอ่อ ข้าวโพดต่อนะคะ แล้วก็ปลูกแครอทค่ะ นี่ โอเค ว้าว ตอนนี้ฟาร์มของเราก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยดูสิ เฮ้ย รู้สึกว่าจะทำไม่ทันนะคะ เก็บของไม่ทันเลยนะ ผลิตอะไรทุกอย่างไม่ทันเลยนะคะ ดูแลฟาร์มไม่ทันเหรอคะ ไปหาผู้ช่วยฟาร์มสิคะ โรสกับเออร์เนสอะค่ะ แล้วโรสกับเออร์เนสอยู่ตรงไหนเหรอคะ ก็อยู่หลังบ้านคุณนะคะ เลื่อนไปดูสิคะ อ๋อ โอเค ขอเลื่อนมาดูแป๊บนึงนะคะ อ๋อ นี่นะคะ ก็จะมีโรสแล้วก็เออร์เนสนั่นเองนะคะ จะเป็นผู้ช่วยฟาร์มนะคะ เป็นคุณตาแล้วก็คุณยายนั่นเองนะคะ เฮ้ย อยากได้อ่ะ โอ้โห ผู้ช่วยฟาร์มนะคะ จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อถึงเลเวล สามสิบสาม นั่นเองนะคะ เออ ตอนนี้เลเวล ยี่สิบ นะคะ ยังอีกยาวไกลนั่นเองเนาะ คุณตากับคุณยายคะ รอขวัญก่อนนะคะ เดี๋ยวขวัญจะถึงเลเวล สามสิบสาม แล้วก็จะมาจ้างคุณตาแล้วก็คุณยายนะคะ <laughs> ถั่วมาแล้วครับ เฮ้ย ถั่วมาแล้วเหรอ นี่คือของที่ผมหามาได้ คุณต้องการอันไหนครับ เอ่อ ต้องการอันนี้เลยค่ะ จัดมา โห วิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งไปซื้อมาให้เราแล้วนะคะ โอเค ถั่วในฟาร์มของเราก็โตแล้วด้วย โอ้ เยี่ยมไปเลยนะ ขอปลูกถั่วอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ ถั่วตอนนี้แบบขาดตลาดมากๆเลย <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วครับ ถั่วมาแล้วครับ โอเคค่ะ ได้ถั่วมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ อยากให้ level up ไวๆนะคะ ก็มาที่รถกระบะตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงบอร์ดนะคะ ก็จะมีคำสั่งซื้อนะคะ จะได้พวก อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้เงินด้วยนะคะ นี่เรามาดูคนแรกกันก่อนเลยนะคะ เขาต้องการอะไร อ๋อ เป็นของโรงเรียนอนุบาลนะคะ เขาบอกว่าต้องการนมวัวแล้วก็ขนแกะนั่นเองนะคะ ปะ ไปส่งกันเลย นี่นะคะ รถกระบะก็จะขับไปส่งให้เรานั่นเองนะคะ ขับไปส่งแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นเทคนิคของพี่ขวัญเลยเนาะ ก็คือทำให้ได้ตามคำสั่งซื้อนะคะ แล้วเราก็จะได้พวกแบบ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเลยเนาะ มาแล้วค่ะ รถกระบะกลับมาแล้วนะคะ พร้อมเงินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อี เอ็กซ์ พี ด้วย วู้ เราจะอัพเลเวลให้ได้เลยนะคะ โอเค ไปส่งกันรัวๆเลยนะคะ ร้านเสริมสวยคุณโจรนะคะ โอเค ไป ไปส่งของดีๆนะ เอ้ย ขอบคุณนะคะที่แนะนำให้ใช่ไหมคนเนี้ย โอเคค่ะ เอาไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะ ต้องการไข่เหรอคะ ได้เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการแนะนำนะคะ ผู้ช่วยฟาร์มเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ฮ่า ว่างจังเลยอะ ทำอะไรดีนะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะมีการแข่งม้าด้วยนะคะ แต่ว่าพี่ขวัญมาแคสในตอนที่มันไม่มีกิจกรรมการแข่งม้านะคะ เขาบอกว่าการแข่งม้าครั้งต่อไปนะคะ จะเริ่มในอีก ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเสียใจมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้เล่นให้น้องๆดูเนาะ <laughs> ถ้าเกิดกดตรงบ้านเล็กๆตรงนี้นะคะ จะมีคำขอละแวกบ้านนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ขวัญขอราสเบอร์รี่ไปนะคะ แต่ว่ายังไม่มีใครให้พี่ขวัญเลยเนาะ ซึ่งเราสามารถบริจาคได้นะคะ ฟาร์มที่รักคนนี้เขาต้องการ เอ่อ ฝ้ายเหรอปะ บริจาคให้อะ บ้านเรามีเยอะอะ บริจาคไปเลย นี่เราบริจาคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกิลด์ของพี่ขวัญนั่นเองเนาะ นี่นะคะ เป็นชื่อกิลด์ว่า KNcrazy นั่นเองนะคะ ตอนนี้มีคนมาร่วมแค่สามคนเอง <laughs> น้องๆยังคงเลเวลไม่ถึงกันใช่ไหม เพราะพี่ขวัญตั้งเลเวลขั้นต่ำไว้ สิบแปด นะคะ ก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากจะมาร่วมเข้ากิลด์ของพี่ขวัญนะคะ ก็เข้ากันมาได้เลยเนาะ แล้วเราก็จะมาแข่งม้าด้วยกันนะคะ มาร่วมช่วยกันแข่งม้าเนาะ เราจะได้เป็นที่หนึ่งไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ส่งของครบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้คำสั่งซื้อก็แบบยังไม่ครบเนาะ เพราะว่ายังมีของที่เราต้องขาดแล้วก็ต้องทำด้วยนะ เออ อันนี้ขาดอะไรอะ อ๋อ ขาดพายฟักทองนะคะ แล้วก็พวกน้ำตาลเนาะ อ่า เดี๋ยวเราผลิตน้ำตาลกันก่อนนะคะ เรียบร้อย ระหว่างที่เรารอผลผลิตนะคะ เราไปที่ร้านค้ากันดีกว่านะคะ ไปดูของตกแต่งกัน กดที่รูปดอกไม้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีของตกแต่งเพียบเลยนะคะ ว้าว เราจะมาตกแต่งฟาร์มให้สวยกันเนอะ โห มีเยอะมากๆเลยนะคะ ดูสิ ก็จะมีตามโหมดด้วยนะคะ อันนี้เป็นโหมดดอกไม้ใช่ไหม โห โอ้ย น่ารักอ่ะ ดอกไม้ดูสิ โอ้ ต้นไม้ด้วย พวกที่เป็นเทาๆนะคะ ก็คือจะปลดล็อกตามเลเวลนั่นเองเนาะ โอเค ได้ไหนดูตรงนี้สิ ว้าว มีพินด้วยนะคะ เฮ้ย เรามีพินอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องตกแต่งให้สวยงาม อันนี้เป็นทางเดินนะคะ ว้าว มีบ่อน้ำด้วยอะ ดูดิ แอ่งน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของที่ต้องใช้เพชรซื้อนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะมากๆ พี่ขวัญอยากซื้อหมดเลย ดูดิ ไข่อีสเตอร์ เค้กวันเกิด รังไข่ไก่ โอ้โห น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เราจะเอาอะไรก่อนดีนะ ไหนขอดูซิ เราอยากได้ศาลาพักใจอะ <laughs> ศาลาพักใจ ศาลาอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย เจอแล้วนะคะ ศาลาหย่อนใจนั่นเองนะคะ นี่นะคะ มีศาลาหย่อนใจกับศาลาพักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่ยังไม่ค่อยมีเพชรนะคะ ก็พี่ขวัญว่าศาลาพักผ่อนก็สวยนะ แต่ว่าพี่ขวัญจะเอาศาลาหย่อนใจนะคะ นี่เราจะมาวางตกแต่งกันแบบว่าข้างหน้าฟาร์มเลยนะคะ จะได้ดูสวยงามเนาะ ไหนแป๊บนึงจัดแต่งหมุนแป๊บนึง อ่า แบบนี้เราต้องเปลี่ยนเอาจักรยานไปไว้ที่อื่นก่อนนะคะ นี่เอาจักรยานมาวางไว้หน้าเล้าไก่แล้วกัน นี่จักรยานวางไว้ตรงนี้นะคะ เจ้าชายกบเหรอ เจ้าชายกบอยู่ไหนดี เจ้าชายกบอยู่หน้าศาลาไหมคะ นี่แหละค่ะ เจ้าชายกบอยู่หน้าศาลานะคะ แล้วก็คุณยายอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ศาลาของพี่ขวัญสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรามีพินใช่ไหม มีพิน มีพิน อ่า เรามีพินหนึ่งอันนะคะ เราเอาพินวางไว้ตรงไหนดี เออ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เผื่อใครจะเล่นพินนะคะ ตรงศาลาเนาะ เฮ้ย มันบังเจ้าชายกบอะ ทำยังไงดี เออ เราเอาดอกไม้ไปไว้ข้างหลัง แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็เจ้าหนอน แล้วก็ย้ายเจ้าชายกบมาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ นี่ เอ้ย บ้านเห็ด บ้านเห็ด บ้านเห็ดไม่ไหวแล้ว น่ารักมาก นี่นะคะ บ้านเห็ดซื้อมา แล้วก็ เอ้ย ต้นไข่อีสเตอร์ก็มีนะคะ เค้กวันเกิด อ่า เดี๋ยวเราจะมีไข่อีสเตอร์อยู่ตรงนี้นะคะ ดูดิ ไข่แบบ <laughs> น่ารักอะ มีแบบแอบขึ้นมาดูด้วยนะคะ แล้วก็ไปที่ร้านค้านะคะ รู้สึกว่าเลเวลที่สิบนะคะ จะมีสัตว์เลี้ยงได้นะคะ นั่นคือน้องหมานั่นเองเนาะ เออ กดหาน้องหมาแป๊บ น้องหมา อ๋อ น้องหมา นี่ไง น้องหมา สุนัขรีทรีฟเวอร์ เอาน้องหมามานะคะ อ๋อ ซื้อบ้านให้สัตว์เลี้ยงก่อน <laughs> ลืมซื้อบ้านน้องหมา นี่ไงบ้านน้องหมา นี่น้องหมาอยู่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ น้องหมามาเลย ตึ๊บ อ๋อ วัตถุดิบไม่เพียงพอนะคะ อ๋อ เราขาด เอ่อ สีฟ้าสองใบนะคะ แล้วก็ขาดสีเขียวอีกเจ็ดนะคะ ซึ่งเราดูสิ โห พี่ขวัญไปคิดมาแล้วนะคะ มันก็เท่ากับถ้าเกิดเราซื้อเองก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราเอาน้องหมาแบบอย่างนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เท่ากับเราซื้อเองน่าจะง่ายกว่านะคะ น่าจะแบบดูแบบไม่เยอะนะคะ โอเค เราจะซื้อไป หนึ่ง สอง แล้วก็ซื้อตรงนี้ให้ได้ทั้งหมดเจ็ดนะคะ ซื้อไปเพื่อน้องหมา ฉันยอม น้องหมาออกมาเลย แชบขาดอีกสองเหรอ น้องหมาน่าจะได้แล้วนะคะ ได้หรือยัง ต้องได้สิ เรียบร้อยนี่ค่ะ น้องหมามาแล้ว แตะที่บ้าน แตะที่บ้านแล้วก็เติมอาหารใส่ถ้วย อ่า น้องหมาเบคอนจ้า โอ้ น้องหมาน่ารัก ดูสิ น้องหมากินอาหารแล้วกินเบคอนเหรอ น้องหมากินน้องหมูเหรอ ได้ไง คราวนี้ก็รอจนกว่าสัตว์เลี้ยงของคุณจะกลับมานอน โอ้ แล้วน้องหมาจะไปไหน น้องหมาจะไปไหน น้องหมาไม่อยู่ฟาร์มเหรอ <laughs> น้องหมาวิ่งไปแล้วค่ะ วิ่งไปแล้วด้วย สัตว์เลี้ยงของคุณมีความสุขและผ่อนคลาย แตะที่ตัวมันเพื่อปลุกและรับแต้ม นี่แน่น้องหมา เอ้ย น้องหมาวิ่งอยู่ที่ฟาร์มแล้วค่ะตอนนี้ ดูสัตว์เลี้ยงของคุณเล่นสนุกสิ อย่าลืมให้อาหารมันประจำ มันจะได้มีความสุขและสะสมแต้มหลังจากที่มันหลับ อ๋อ เท่ากับเราก็ต้องให้อาหารมันตลอดนะคะ แล้วก็พอมันไปวิ่งเล่นกลับมานอน แล้วก็แตะที่ตัวมันนะคะ เราก็จะได้สะสมแต้มนั่นเอง หรือว่าได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าดีมาก โอเค เราให้อาหารก่อน โอ้ เบคอน เอ้ย มีตัดขนหมาด้วยเหรอ อ๋อ เป็นนกหวีดเรียกน้องหมานั่นเองนะคะ พี่ขวัญตอนแรกคิดว่าเป็นที่ตัดขนหมา ไม่ใช่ ไหนๆ เออ มาจริงด้วย วิวิทอ่า มากินอาหารสิน้องหมา หิวไหม น้องหมาน่ารัก น้องหมาไปแล้วนะคะ <laughs> เป็นยังไงคะสำหรับเกม Hay Day ฟาร์มสุขบนมือถือนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะโหลดมาเล่นนะคะ พี่ขวัญก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่าง description นั่นเองนะ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ขวัญขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ